ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะ Cooper Channel วันนี้ก็จะมารีวิวเซตนะ กระบองนะฮะ แล Golden Iron Warrior นะกระบอง ชุดใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดนะ นี่ status ก็ประมาณนี้เลยครับ โคตรลั่นนะ น่าจะ อีแบบกว้างๆนะเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ลงนะพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนะเอามาลงซับนะฮะวันนี้ ตรงนี้แล้วก็อีเลย เหลือตัวหนึ่งก็เตะไปแล้วกัน เซต E แบบกว้างมากเลยนะเซตนี้เพิ่งเข้ามาล่าสุดแต่คือมัน ล็อกคนล็อกมอนนะฮะ เหมือนเราหันหลังเงี้ยปุ๊บมันก็ E มาทางที่มอนอยู่นะ E โคตรเท่ โคตรเท่โคตรกว้างโคตรอันตราย E ไปเลยนะครับอันนี้ นี่ไง ลงซับโคตรเร็ว ราคาเซ็ตก็อยู่ประมาณสักช่วงประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 ถึง 4,500 ประมาณนี้นะคิดว่านะ อีไปเลยแบบตึงๆ ไข่ก็ฟองละประมาณ40 35 ถึง 41 บาทประมาณนี้ครับนี่ก็อิ่มเลยนะครับ หมดนะหมดดงหมดดง โคตรตึง เซ็ตโคตรดีนะเอามาเล่นได้ออราวนะลงได้ตลอดนะลงได้ทุก ดันนะเนี่ย อุ้ย อันนี้เป็นเทคนิคการโดนอีนะ <laughs> เทคนิคการโดนยิงนะ เทคนิคอะไรพลาดนะครับไม่มีอะไรนะ โอ้ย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 ไปบวกเก็บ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  เวลาน่าจะดีมากนะครับเนี่ย ตรงนี้เราก็ อุ้ย อุ้ยเก่งจังอ่ะเวอร์ติดมือด้วย อันนี้ อันนี้ เก่งเหรอ เก่งเหรอ หลบเก่งหลบเก่งกับ pro player เองนะ หลบเก่งกับผมอีกนะตัวเนี้ย กด A ปุ๊บทีเดียวติดเลยนะ ตอนนี้ก็วิ่งไปเลยครับ ปุ๊บหยุดหนึ่งที แล้วก็ A ประมาณนี้ครับนี่ เวลาโคตรดีแน่นอน เวลาน่าจะไม่เกิน2 นาทีนะคิดว่านะครับ status ขนาดนี้ตรงนี้ก็ E เลยนะครับ มันล็อกมอนให้อยู่แล้วนะ ลงแบบโคตรชิล นี่ก็ E เลย ปั๊มยาอย่างเดียว ปังโคตรเท่ ไปเลยนะครับ หมดนะหมดดงเลยนะ หมดดงหมดดงเลย เวลาก็โคตรดี ตรงนี้นี่ เดี๋ยวเรารอดูสถานการณ์กันนะว่าสามารถกด E ได้เลยป่ะแต่ผมว่าบอสน่าจะหลบได้ คิดว่านะ รอดูชงดูเชิงอีกทีนึงอ่ะ E ไปเลยอ่ะ ปุ๊บหันหลังมาปุ๊บบอสไม่ทันตั้งตัวนี่เป็นไงโอ้โห เอาเรื่อง1 นาที 51 วิ นี่คือเร็วสุดๆของผมแล้วนะ <laughs> มั้งนะผมทำได้แค่นี้แหละ เงินเซนกับ10,224นะครับ แป๊บเดียวนะ เอามาลงดันแป๊บเดียวคืนทุนนะฮะเซตนี้ Iron Warrior นะไปหาซื้อหา ซื้อหาแถมหาจับหาเปิดกันได้เด้อ ตอนด่านโจ๊กเกอร์ก็น่าจะกด E ได้เลยนะครับ ทุกเซตต้องทำคีร้อยนะครับ ถ้าไม่คีร้อยนี่ไม่คีมานี่หัวร้อนนะ อันนี้ข้อห่วงใยเลยบางคนบอกเอ้ยพี่ 0.99 อะไรนะ 99.8 ไม่ต้องก็ได้มั้งครับพี่อะไรเงี้ย ต้องนะครับ 99 99.8 99 99.9 ก็ยังถือว่าไม่ร้อยนะ ยังไงมันก็มีโอกาสอยู่แค่ 0.1 ก็ ไม่คีได้นะ แค่ 0.1 0.1 มันก็ไม่คีได้นะครับฉะนั้นทำคีร้อยดีกว่านะทุกเซตต้องทำคีร้อยนะครับ ยกเว้นพวก เซตที่เขาใช้วอลเช่นแบบเซตทุงเซตถึกอะไรเงี้ย แต่ถ้าเซตใช้ฟาร์มก็คีร้อยไปเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันอีกรอบนะครับว่าเวลาจะดีกว่าเดิมไหม พร้อมแล้วก็ลงก็ลุยกันเลย กด E ไปเลยนะครับนี่ไง เวลาน่าจะดีกว่าเดิม หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง อี ปัง มันมี damage เบิ้ลด้วยนะครับ เหมือนโอเวอร์เลยนะ ที่มันจะออก2ลูกอะเหมือนโอเวอร์อะ อันนี้ก็เป็นเบิ้ล2ทีเหมือนกันนะครับ เกิดมาปุ๊บก็กด E ได้เลยลงโคตรสบายและโคตรกว้าง นี่ไงอย่างนี้แหละ ปั๊มยาอย่างเดียวเพื่อน ชิล โคตรชิล นี่ก็ไปปั๊มยาเผื่อไปแล้วก็ E เฮ้ยตายก็ตายไปแล้วดิเองจะมายิงข้าทำไมวะเฮ้ยฮัลโหล นี่ก็เหมือนดงเหมือนเดิมนะ ให้มันยิงก่อนมันเป็นสูตรมันเป็นสูตร แล้วก็ E นี่ยังไง แคปรูปแบบเท่ๆด้วย ล็อกหลบ นี่ <laughs> ล็อกหลบเพื่อใครวะ นี่ไง หลบโคตรเก่งติดมืออีก ถ้าเราตีนี้มันหลบได้นะ นี่ต้องอย่างนี้นะ ช่วงจังหวะที่มันกำลัง skill อ่ะ มันหลบได้ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะเราลองแบบใหม่นะครับ เราวิ่งมาทางนี้ปึ๊บ กลับหลังมา <laughs> ทำทำไมวะ อีตั้งแต่แรกก็จบละ อีไกลไป <laughs> ลองหลายๆแบบนะลองหลายๆแบบ ใกล้ไป เสียเวลากับ ตัวเด็กตายเนี่ยดูเวลาไหลยาวเลยเนี่ย ใช่มันไกลได้อีกแต่เราจะอีใกล้ๆไง อันนี้ไกลพอยัง นี่ไง ระยะล็อกมอนค่อนข้างไกลนะ เหมือนเมื่อกี้ผมกำลังหันหลังไงปุ๊บมอนมันเดินเข้ามาในระยะปุ๊บมันก็ล็อกไปเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็เดินมาหน่อย ตรงนี้โดนไหม คิดว่า ปึ๊บ เฮ้ยไกลอยู่นะเนี่ย คือถ้าเข้ามาในระยะปุ๊บนี่มันก็นั่นแล้วนะ ถ้าเข้ามาในระยะปุ๊บก็เรียบร้อยเสร็จ ล็อกแน่นอน สายวอน่าจะแบบทำมาแบบว่าเป็นตัวเผานะลั่นๆนะ นี่ไง เข้าที่ขมับ ลงแบบโคตรชงโคตรชิล โคตรเท่ ฟาดทีหน้าแตก ไปหาทรงหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับเซตนี้ มันลงสบายมากนะเพื่อนจริงๆนะ พูดแบบไม่ได้องไม่ได้อวย มันลงสบายจริงๆ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เรากด E ไปได้เลยนะ แบบไม่ต้อง บังคับอะไรนะ กด E ไปเลย ปึ๊บ ปิ้ว นี่ไง เซตอะไรโคตรสบายเลย ก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เพื่อนๆนะ รีวิวลงดันซับนะ ซับแบบชิวๆ status ก็นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะ ตืดตืดตืด ไปหาทรงหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ